สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้มาฟังแม่ครูนะครับ บอกตัวเด็ด สิเด็ดส่ำใดนะครับเนาะ มาฟังกันจากทางช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับเนาะ สิได้บ่พลาดคลิปจากทางช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ ครับ สิมีเด็ดส่ำใดนะครับ มื้อนี้ไปรับชมรับฟังจากทางช่องนะครับผม ไปฟังกันครับ
จ้า หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ เช้าพอกระเทินเนาะค่ะ
ค่ะ
วันที่ 21 แม่นบ่เอก
ครับผม
วันที่ 21 อากาศก็เปลี่ยนเนาะค่ะ เสียงก็เปลี่ยนไป
<laughs>
เทิงเป็นหวัดเป็นไอเนาะค่ะ ผู้ลางคนก็เป็นไข้เป็นหนาว ตามอากาศนะคะ กินยาแล้วก็ไข้ดีขึ้นละ ผู้ใดก็ได้ ค่ะ ตามอากาศเปลี่ยนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ รักษาสุขภาพสู่ผู้สู่คนเด้อ เอฟซี ค่ะ มื้อนี้ก็คือวันที่ 21 เนาะค่ะ ก็มีสายบุญเนาะค่ะ เพิ่นร่วมบุญมาทางช่อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะคะ ทางช่องสิเป็นเจ๊แตงโมพารวย พร้อมทั้งยิ้มแล้วรวย แล้วก็ของเสี่ยเอกเนาะค่ะ พร้อมกับน้องวันค่ะ ที่ร่วมมาทางสายตรงก็คือของแม่ครูเนาะค่ะ ติดต่อทางน้องหญิงมา หรือว่าของแม่ครูสายตรง บางเทื่อบางทีก็บ่ได้ว่างเนาะค่ะ ก็บ่ได้รับสาย ก็แม่นน้องหญิงรับแทนค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนเนาะค่ะ อากาศเปลี่ยนค่ะ อยากไอจักหน่อย ผู้ใดก็ได้ คอกๆ แคกๆ อยู่ <laughs> แต่ว่าก็ผ่านอยู่ดอก ไปตรวจแล้วบ่มีหยัง
ค่ะ ตามอากาศแล้วมัน
ตามอากาศเนาะ ผู้ใดก็คือกันหมดนั่นล่ะค่ะ เพียงแต่ว่าอย่าไปตากฝน คันตากฝนก็มีอาการโลดเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ผู้ใดก็ได้ มื้อนี้ก็แม่ครูก็ว่าสินิมนต์ปู่คือเก่าล่ะค่ะ รับขัน รับขันดอกไม้ แล้วก็พร้อมทั้งปัจจุปัจจัยที่เอฟซีร่วมบุญมาสร้างประตูโขงเนาะค่ะ ประตูโขงก็เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 12 เนาะค่ะ มื้อวานนี้เจ๊แตงโมก็ไปถ่ายทำให้เพิ่นเบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แม่ครูก็บ่ทันไปค่ะ บ่ทันออกไปส่องเบิ่ง ก็วันที่ 28 เนาะค่ะ บ่ 27 ก็ 28 แต่ว่าสิถามปู่เบิ่งก่อนว่าสิให้ไปรำบวงสรวงมื้อใดนะคะ
ค่ะ
ที่วัดปู่เททอง ค่ะ ได้รำทุกงวดเนาะค่ะ ก่อนเลขสิออกก็ได้รำทุกงวด แต่ว่ามื้อนี้วันที่ 21 ก็บ่เหลือโดนเด้ละวัน เหลือจักมื้อ
เหลืออยู่ 7 มื้อ
เออ เหลือ 7 มื้อค่ะ เหลือ 7 มื้อค่ะ แม่ครูก็สิได้ทำพิธีคือเก่าเนาะค่ะ แล้วก็ต้นตะเคียน หรือว่าสิได้เอาแต่ผ้าแดงไป หรือว่าสิบ่ได้รำก็บ่รู้ แต่ว่าก็ต้องถามปู่ก่อนค่ะ ก็แล้วแต่ปู่สิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอา บัดนี้ก็สิได้นิมนต์ สิได้นิมนต์ โอ้ ลืมเว้าตั๊ว ลืมเว้าเรื่องแว่น ลืมเว้าเรื่องแว่นก่อน <laughs> มื้อวานแม่ครูไป
ครับ
ก็เลยไปตัดแว่นปู่ ลาวเว้าดูหลายหั้นนะ ก็จักลาวเว้าเล่นหรือเว้าอีหลี แต่ว่าลาวก็ว่าไป นัชชาว่าซั่น พาพ่อไปตัดแว่น ไปตัดแว่น
เสี่ยเอก
เออ แว่นบักเสี่ยเอก 19 แว่นผู้เฒ่า 50 แล้วว่า ของหญิงก็ 19 ของปู่ 50 แล้วว่าเนาะ
ค่ะ
บัดนี้แม่ครูก็เลยไปวัดสายตานะคะ วัดได้ตั้งว่า 175 พุ้นนะ 175 เด้อ บ่แม่น 50 คือปู่ว่านี่ สายตาไกลนะคะ อันแต่ว่าก็พอได้เบิ่งหนังสือค่ะ มันเห็นไกล มันเป็นสองเลนนะคะ
ค่ะ
ไว้ปู่มันแนวถืกเลยปู่ดอก ไปตัดให้ปู่ดอก เอาก็เอาดอก ก็เลยไปตัด แต่ว่าก็บ่ทันได้มาดอก เดี๋ยวสองสามมื้อนี่ล่ะ สิใส่เท่ให้ปู่อยู่ <laughs> เพิ่นอยากใส่แว่นสายตา เออ เพิ่นก็ว่า อันเด็กน้อย 19 ผู้เฒ่า 50 เด้อ แล้วว่า แล้วก็สิให้ปัญหาล่ะเนาะ
ค่ะ
ว่าได้ให้ปัญหา กับอันอิหยังก็ 350 แล้วว่าอิหยังว่า พ่อบ่ปล่อยดอกเลข 50 ตัว ปล่อย 350 ตัว
จ้า
นั่นล่ะ
กับนะโมเพิ่นน่ะ
เออ นะโมตัสสะเพิ่นนั่นล่ะ 350 นี่ล่ะ
ค่ะ
เฮาก็พิจารณาเบิ่งแล้วค่ะ 350 กับ 19
ค่ะ
ค่ะ ผู้ใดฝันคิวก็จั่งพิจารณาเบิ่ง พิจารณาความฝันว่ามันตรงกับปู่บ่ เฮาก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ พิจารณาเบิ่ง นั่นล่ะค่ะ อีกจักหน่อยก็สิได้นิมนต์ปู่ เดี๋ยวมื้อใดบ่เกินสองสามมื้อเนาะค่ะ ได้แว่นมาปู่ลาวสิว่าจั่งใด แต่ว่าสำหรับเดี๋ยวนี้ลาวบ่ทันว่าตัวใด ลาวก็เว้าแต่ 50 กับ 19 50 กับ 19 กับ 35 ซ้ำว่า 350 เด้เนาะ แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ก็มีเท่านั้นค่ะ เรียกปู่ ลาวว่าบ่ต้องเว้าหลายว่าซั่น ลาวว่าบ่อยากได้หลายตัวก็เอาเท่านี้ล่ะว่าซั่น <laughs> คือลาวสิบอกจนออกพุ้นบ่เนี่ย พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดฝันคิวก็จั่งแบ่งปันเนาะค่ะ จั่งเว้าสู่กันฟังนะคะ ผู้ลางคนก็ฝันคิวฝันได้ ผู้ลางคนก็รอ ปู่ก็รอเนาะค่ะ หรือจั่งใดก็พิจารณาเบิ่ง หยิบจับไว้ แต่ที่แน่ๆ แม่ครูไปเอาแล้วเด้ 19 วัน
19 นะครับ
ได้หลายเติบ
ระดับสายตานะครับ 19
175
ระดับสายตา 175
ระดับสายตา 175 เพิ่นวัดเบิ่ง ให้หมอเพิ่นวัดให้ 175 สายตาไกลแล้วเนาะ
โอ้ หันว่าปวดต้องหันแล้วแม่ครู
หันว่าเราหันเปเลยเจ๊ แต่ว่าก็มันก็มีดอกว่า
ค่ะ
มันก็หลายอันอยู่ดอกที่เห็น 5775 ก็ได้ ถึงบ้านเลขที่ 570
จ้า
แล้วก็เจ๊แตงโมกับยิ้มแล้วรวยนี่มันเป็น เพิ่นไปถ่ายต้นอีหยังก็ต้นคูณ ต้นคูณเป็นหน้าคนคักแน่เนาะ
ค่ะ
เนี่ยต้นคูณเป็นหน้าคนคักแน่เด้ค่ะ อยู่ข้างหอปู่นี่ค่ะ อันเจ๊แตงโมว่าแม่น 5 เด้เนาะนี่ แม่น 7
ค่ะปู่ก็จะปรากฏให้เห็นให้ลูกให้หลานเห็นนำค่ะ
นี่ล่ะเนาะโชคเนาะห่างแท้ก็ผู้ลางคนก็ส่องเบิ่งหยังก็ได้โชคได้ลาภนี่ล่ะโชคลาภบ่คือกัน ผู้ลางคนก็ลืมไปเลยจั่งซี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
มันก็แล้วแต่ดวงสิชะตาวาสนาไผมันเนาะแต่ว่างวดนี้คือสิได้เร็วอยู่ดอกเพราะว่าบ่เหลือหลายมื้อ 6-7 มื้อบ่นานเกินรอแต่ก็มัน31พุ่นเด้เนาะ
ค่ะ
28 29 30 31เหลือ 3-4 มื้อเดี๋ยวนี้เดือนนี้หมดเร็ว ออกเร็วได้เร็วเคลมเร็ว
อืม
ผู้ใดตั้งตารออยู่ก็รอบ่อีกบ่นานค่ะอีกบ่นานเนาะค่ะเดี๋ยวนี้ฝนฟ้าอากาศก็ฝนตกไปยากมายากเนาะค่ะแม่ครูก็เลยบ่ทันได้ออกไปส่องเบิ่งทางวัดปู่เททองก็สิได้ออกไปเบิ่งอยู่แล้วค่ะว่าฮอดไสแล้วก็สิได้ไปถ่ายทำให้ FC เพิ่นเบิ่งนำเนาะค่ะว่าดำเนินฮอดไสแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นก็สร้างเพิ่นก็เฮ็ดลำบากเนาะฝนตก
ครับฝนตกครับ
ค่ะฝนตกมันก็คือว่าหลานฝนตกก็ได้หยุด ค่ะเฮ็ดได้เท่าที่ที่เฮ็ดได้นั่นล่ะค่ะเฮาก็บ่เร่งดอกค่ะเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะค่ะส่วน FC ฝากร่วมบุญมาแม่ครูก็สิสะสมเนาะค่ะร่วมบุญไปแล้วก็สิเอาไปเฮ็ดเป็นต้นเงินเนาะค่ะร่วมถวายทางปู่เททองแล้วก็จั่งจ่ายค่าสร้างเพิ่นไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่
ครับบรรยากาศกันก่อนครับ
แต่ก่อนเป็นสาวขาขาวสูงยาวอาดลาดย่างกายผู้บ่าวได้ปาดปาโทลูกสาวผู้ใดบ่อยากเว้านำผู้บ่าวคอยลับตาใสฮู้บ่ผู้บ่าวอยากไกลคอยบ่สนใจคิดว่าโตฮัก มาฮู้อีกทีตอนเขาเอิ้นว่าแม่เจ็บใจแท้ๆอย่าเอิ้นแม่บักหำหูบ่เป็นสาวใสๆเดียวประจำหน้าตางามๆอย่ามาเอิ้นว่าแม่ ร่างบราชรละฟ้อนน้ำนานมีบุญมีงานไปสังสรรค์กับหมู่ใส่เสื้อใส่เดี่ยวไปอวดแฟนอวดหมู่หน้าบูดผู้อยู่ยามเขาเอิ้นว่าแม่ แต่ก่อนเป็นสาวหน้าขาวเปิ้นเวินผู้บ่าวเขาเอิ้นคอยบ่อยากเลี้ยวแลแต่มาตอนนี้หัวใจคอยแพ้ยามไผเอื้อนว่าแม่มาผิดใจผิดใจ มาม่วนตอนเฒ่าอยากเป็นสาวอีกทีมาเบิ่งแดดตีอยากสิใส่สายเดียวเห็นบ่าวสำน้อยคอยลอยเบิ่งท่าเดียวเมื่อยามเดินผ่านผู้บ่าวสำน้อยเขาเดียวคอยตกใจเลยเชียว ยามเขาเอิ้นว่าแม่ มาม่วนตอนเฒ่าคือมาหาวตอนแก่ให้เอื้นว่าแม่คอยกะบ่สนใจ อยากแต่งตัวสวยอยากเป็นสาวขึ้นใหม่ ผู้ใดบ่ยองแต่คอยทันสมัยผู้สาวแก่ไว้ไฟ มาม่วนหลายตอนแก่ มาม่วนหลายตอนแก่ มาม่วนหลายตอนแก่